มาค่ะ ใครที่กำลังจะไปเที่ยว ใครที่เลี้ยงน้องหมา
ครับ
หรือว่ามีแผนว่าเอ๊ะจริงๆ ฉันควรจะมีประกันภัยดีๆ สักหนึ่งไหมแนะนำนะคะ ทิพยประกันภัยทำไมต้องซื้อของที่นี่เพราะว่าเขาครอบคลุมมากๆ คุณผู้ชมและถ้ายิ่งเราไปซื้อในช่วงที่เขาจัดงานเนี่ยเราจะได้โปรโมชั่นพิเศษพร้อมกับของแถมส่วนลดเยอะแยะ
อืม โอ้โฮ ช่วงนี้
ใช่ค่ะ
Money Expo
ใช่แล้วค่ะ ล่าสุดค่ะ ทิพยประกันภัยนะคะ จูงมือบุกงาน Money Expo สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ เขาเตรียมทั้งโปร ทั้งไอเดีย ทั้งความอุ่นใจงานนี้นะคะ ใครที่อยากจะซื้อประกันภัยดีๆ ค่ะ งานจัดที่ Challenger สองถึงสาม Impact เมืองทองธานีนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสิบแปด พฤษภาคมนะคะ บูธนี่ก็คือ เอช เจ็ด นั่นเองนะคะ ในบูธเนี่ยเขาก็จะแบบมีธีมเก๋ๆด้วยนะ ซึ่งปีนี้ก็คือ Resident Well นะคะเอ่อ Resident Well นะคะ การเงินต้องยืดหยุ่นพร้อมรับมือทุกพายุเศรษฐกิจ อืม ของดีที่เขาขนมาประกันต่างๆที่เขามอบให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทิปเลดี้ค่ะ เป็นประกันที่เข้าใจผู้หญิงทุกมิติ ผู้หญิงต้องมีประกันภัยสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะนี้ขอบอกไว้เลยนะคะทิป Up to Mile ค่ะ เอาใจคนขับรถน้อยไม่ต้องจ่ายเยอะอันนี้สบายกระเป๋ามากนะคะทิป Pet Lover ค่ะ ประกันสัตว์เลี้ยงนะคะ ใครที่รักน้องหมาน้องแมวคือต้องซื้อเลยนะ ส่วนอีกหนึ่งประกันภัยนั่นก็คือทิปไซเบอร์ค่ะ ป้องกันคุณจากภัยออนไลน์ แล้วก็มีอีกสารพัดนะคะ item ต่างๆ เลย โปรในงานนี้บอกไว้เลยว่าโปรดีโปรแรงมากๆนะคะ ลดดอกเบี้ยสูงสุด ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์และมีของแจกของแถมจัดเต็มมูลค่ากว่า สองแสน บาทเลย คนแห่กันไปเยอะมาก ใครที่อยากได้
อืม
ให้รีบไปนะคะ ถ้าไปตอนแรกของวันงานไม่ทัน วันสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่าทีเด็ดบางทีนะอาจจะไปอยู่วันสุดท้าย
เออ
บางทีอาจจะอยู่กลางๆวันจัดงาน อันนี้คือคุณต้องไปกันเองนะคะ บอกเลยว่าลดฉ่ำรับคุ้มไม่ผิดหวังแน่นอนทิป
ครับ
well done นั่นเองค่ะงานนี้นะคะ
เออ ครับ ห้ามพลาดนะฮะสำหรับงาน Money Expo สองพันยี่สิบห้า
อืม
อย่าลืมไปดูบูธที่ทิปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เอช เจ็ด นั่นเองนะคะ
อา